คงไม่จบนะฮะเกี่ยวกับกรณีศิลปินดาราที่รีวิวผลิตภัณฑ์นะครับที่ไม่ได้มาตรฐานก็ถึงคราวของพระเอกอย่างเคนภูภูมิแล้วก็เอสเธอร์แล้วนะฮะที่เข้าไปสอบปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ค่ะ
พระเอกหนุ่มเคนภูภูมิควงแฟนสาวนักแสดงเอสเธอร์สุปรีย์ลีลา รวมถึงเน็ตไอดอลชื่อดัง นัท-นิศามณี เดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกวิระชัยทรงเมตตา รองผบ.ตร.และพนักงานสอบสวน ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติถนนพระราม 1เพื่อสอบปากคำตามหมายเรียก กรณีรับรีวิวผลิตภัณฑ์ในเครือเมจิกสกินซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน โดยการใช้เครื่องหมายอย.ปลอม และติดเครื่องหมายการค้าผิดประเภท รวมทั้งมีแหล่งผลิตหรือโรงงานที่ไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายค่ะโดยเคนและเอสเธอร์เปิดใจยอมรับว่าโพสต์รีวิวสินค้าในเครือเมจิกสกินไป เมื่อประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็ได้ทดลองใช้สินค้าดังกล่าวจริงก่อนจะลงรีวิว แต่ยอมรับว่าไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนเกี่ยวกับเครื่องหมายอย.เพียงดูแค่ข้างกล่องแล้วก็เห็นจากโฆษณาเท่านั้นค่ะสำหรับตอนนี้ยังเหลือคนบันเทิงและเน็ตไอดอลตามหมายเรียกที่ออกไปแล้วอีก 17 คน ซึ่งต้องเดินทางมาสอบปากคำตามหมายเรียก ในวันและเวลาที่เจ้าหน้าที่นัดหมาย อาทิก้อยรัชวิน ป๊อกภัสรกร มากกี้ราศี กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ ลีเดียสรันรัตน์ ไออภิสดา วุ้นเส้นวิริฒิพา พุทธพุทธิชัย ไต้ฝุ่นกนกฉัตร สิริต้าเจนเซ่น รถเมย์คนึงนิด น้ำชาชิรณัฐ ตุ๊กกี้สุดารัตน์ นานาไรบีนา อุ้มลักษณา กิฟซี่วนิดา แล้วก็เน็ตไอดอลเจสซี่วอร์ดค่ะซึ่งทั้งหมดสามารถติดต่อขอเข้าพบเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าได้ก่อนวันนัดหมาย ซึ่งคนบันเทิงรวมถึงเน็ตไอดอลที่เข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนทุกคน ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการสอบถามข้อเท็จจริงเท่านั้นค่ะ